ค่ำคืนนี้ ป้าจะพาทุกคนไปฟังนิทานรวมสามเรื่อง จากนายพรานผู้แสนโชคดี สู่เด็กชายผู้เป็นบุตรเจ้าป่า ไปจนถึงชายชราผู้มีพลัง แต่ละเรื่องต่างเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ การผจญภัยและแง่คิดอบอุ่นหัวใจ มาลองฟังไปด้วยกันนะคะ ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะพาเราไปพบอะไรบ้าง นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง วันโชคดีของนายพราน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนายพรานคนหนึ่ง เขาอาศัยอยู่กับภรรยาและลูกชายอายุหกขวบ นายพรานผู้นี้ไม่จัดว่ามีฝีมือในการล่าสัตว์เท่าใดนัก สัตว์ที่เขาล่ามาได้ส่วนใหญ่จะเป็นนก ไก่ หรืออย่างมากที่สุดเขาก็ล่ากระต่ายมาได้ นั่นทำให้ส่วนใหญ่ครอบครัวของเขาได้กินเนื้อสัตว์น้อยมาก เพราะสัตว์ที่ล่ามาได้ส่วนมากต้องนำไปขายเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายภายในบ้าน นายพรานเองก็รู้ตัวดี เขาพยายามฝึกฝนฝีมืออยู่เสมอ แต่ไม่ว่าอย่างไร เขาก็ไม่สามารถเก่งขึ้นมาได้สักที เพื่อนที่เป็นนายพรานด้วยกันบอกว่า เขานั้นใจอ่อนเกินไป เวลาเห็นสัตว์ใหญ่แล้วเขามักจะลังเลไม่กล้าลงมือ ทำให้เขาต้องล่าพลาดบ่อยครั้ง โดยเนื้อแท้แล้ว นายพรานเป็นคนใจดีอย่างมาก เขาทำอาชีพนายพรานเพราะเป็นอาชีพที่สืบทอดมาจากพ่อของเขา แต่ดูเหมือนเขาจะไม่รุ่งในอาชีพนี้เอาเสียเลย วันหนึ่ง นายพรานตื่นแต่เช้า วันนี้เขาฮึกเหิมเป็นอย่างมาก ตั้งใจว่าจะต้องล่าสัตว์ให้ได้เยอะๆ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดลูกชายของเขา ลูกชายบอกว่าอยากกินเนื้อเยอะๆ นายพรานรับปากเป็นมั่นเหมาะว่าจะไม่ทำให้ลูกชายผิดหวัง เขาเดินเข้าไปในป่า ระหว่างทางนั่นเอง เขาพบกับแพะป่าตัวหนึ่ง เดินกระโผกกระเพกอยู่ ขาของมันเป็นแผล ในตอนแรก นายพรานคิดจะจับมันมาเป็นหนึ่งในเมนูมื้อเย็นฉลองวันเกิด แต่ยิ่งดูเจ้าแพะก็ยิ่งน่าสงสาร ไปไปมามา นายพรานลงเอยด้วยการทำแผลให้เจ้าแพะแล้วปล่อยมันไป จากนั้น นายพรานก็เดินเข้าไปในป่าเพื่อไปล่าสัตว์อีกครั้ง นายพรานไม่รู้ตัวเลยว่า ทันทีที่เขาหันหลังให้แพะตัวนั้น มันก็พ่นละอองสีทองฟรุ้งฟริ้งออกจากปากใส่ตัวเขา ราวกับว่ามันกำลังร่ายเวทมนต์ใส่เขาอยู่ แท้จริงแล้ว แพะตัวนี้เป็นแพะวิเศษ มันตอบแทนนายพรานด้วยการเป่ามนต์ให้เขามีโชคดีหนึ่งวันเต็มๆ นายพรานผู้ไม่รู้เรื่องราวว่าตนเองได้รับโชคครั้งใหญ่ ก็ยังคงคิดเกี่ยวกับงานเลี้ยงวันเกิดของลูกชายต่อไป นายพรานเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นไก่ป่าตัวหนึ่งเกาะต้นไม้อยู่ เขาค่อยๆเล็งธนูไปที่มัน และยิงลูกธนูออกไป ลูกธนูพลาดเป้าเฉียดตัวไก่ป่าไปนิดเดียว ไก่ป่าตกใจบินร่อนลงมาในพุ่มไม้ ทันใดนั้น พุ่มไม้ก็สั่นไหวอย่างรุนแรง มีหมูป่าตัวใหญ่ตัวหนึ่งวิ่งพุ่งออกมาจากพุ่มไม้ นายพรานตกใจเห็นหมูป่าวิ่งมาทางนี้ เขากระโดดหลบกลิ้งลงเนินไป หมูป่าวิ่งด้วยความตกใจอย่างไม่รู้ทิศทาง จนกระทั่งชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอย่างแรง แล้วนอนแน่นิ่งไป ผลไม้จากต้นไม้ต้นนั้นร่วงลงมาบนพื้นเป็นจำนวนมาก เพราะแรงสั่นสะเทือน นายพรานที่กลิ้งลงเนิน เขาไปติดกับพุ่มไม้พุ่มหนึ่ง เมื่อเขาลุกขึ้นก็พบว่า ในพุ่มไม้ที่เขากลิ้งลงมา มีเห็ดป่าหายากแสนอร่อยเกิดอยู่กองใหญ่ เขาเก็บเห็ดใส่ตะกร้าอย่างดีใจ เมื่อเขาจะขึ้นไปบนเนิน เขาคว้าเอารากไม้แล้วโหนตัวขึ้นไป ปรากฏว่ารากไม้ที่เขาคว้าเอาไว้เป็นขาหลังของกระต่ายตัวใหญ่ มันตกใจตะกุยดินขุดเอามันหวานหัวโตขึ้นมาจากดินอีกหลายหัว นายพรานหัวเราะอย่างดีใจ เขามัดกระต่ายไว้ แล้วเดินไปเห็นหมูป่าตัวใหญ่นอนนิ่ง รอบๆตัวหมูป่ามีผลไม้หน้าตาน่าอร่อยตกเกลื่อนพื้น นายพรานแหวกพุ่มไม้ที่ไก่ป่าตกลงไป เขาพบกองไข่ไก่อีกกองหนึ่ง มีไก่ป่านอนนิ่งอยู่ข้างๆ นายพรานดีใจเป็นอย่างมาก เขาคิดภาพว่าลูกชายของเขาจะต้องดีใจอย่างมากอย่างแน่นอน เขาตัดไม้มาทำแคร่ วางหมูป่า ไก่ป่าและกระต่ายไว้บนแคร่ เห็ด มันหวาน และผลไม้เอาใส่ตะกร้าสะพายไว้ข้างหลัง ไข่ไก่เขาเอาซุกไว้ในอกเสื้อเพราะกลัวมันจะแตก ระหว่างที่เดินทางกลับบ้านนั้น ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มเหมือนฝนทำท่าจะตก นายพรานรีบเร่งเดินทางให้ถึงบ้านก่อนฝนตก เมื่อเขาข้ามลำธารมาได้แล้วนั้น เขาได้ยินเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงจนพื้นดินสะเทือน เมื่อหันกลับไปดูก็พบว่าฟ้าผ่าลงลำธาร ตอนนี้มีปลานอนหงายท้องเต็มลำธารไปหมด มีแต่ตัวใหญ่ๆที่จับได้ยากทั้งนั้น นายพรานลุยน้ำไปเก็บปลาแล้วเดินทางกลับบ้านไป เย็นนั้น งานเลี้ยงวันเกิดของลูกชายของเขาก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เนื่องจากมีอาหารมากมาย นายพรานจึงเชิญเพื่อนบ้านในหมู่บ้านให้มากินเลี้ยงด้วยกัน เขาแสดงทักษะการใช้มีดแล่หมูป่าให้เพื่อนบ้านชม ทักษะการใช้มีดของนายพรานดีมาก ญาติของเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่บังเอิญมาเยี่ยมเพื่อนบ้านในวันนี้ เขาเปิดร้านขายเนื้ออยู่ในเมือง เมื่อเห็นทักษะการใช้มีดของนายพรานแล้วเขาก็เสนองานให้นายพราน เป็นคนแล่เนื้อสัตว์ที่ร้านของเขา รายได้ค่อนข้างดี นายพรานตกลงใจรับงานโดยไม่ลังเล เพราะอย่างไรเสีย เขาคงไม่รุ่งในอาชีพนายพรานอยู่แล้ว เย็นนั้น งานเลี้ยงวันเกิดของลูกชายเขาเต็มไปด้วยอาหารอร่อยและมีปริมาณมาก มากเสียจนแขกที่มากินต่อไปอีกไม่ไหว นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง บุตรเจ้าป่าผู้ซุกซน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราผู้มีอาชีพตัดไม้เพื่อใช้เป็นฟืนในยามที่อากาศหนาว เขาอาศัยอยู่กับภรรยาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่หมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยพ่อค้าผู้ร่ำรวย ชายชราเป็นเพียงครอบครัวเดียวที่มีฐานะยากจน แม้เขาจะขยันตัดไม้ไปขายให้บ้านพ่อค้ามากแค่ไหน แต่เขาก็มักจะโดนกดราคาไม้ที่เขานำไปขายเสมอ นั่นทำให้ครอบครัวของชายชราไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้เสียที วันหนึ่ง ฤดูหนาวมาถึงอีกครั้ง ชายชราตั้งใจที่จะตัดไม้ให้ได้มากๆ เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในฤดูหนาว เขาบอกให้ภรรยาอบขนมปังข้าวโพดให้เขาเอาไปไว้กินในระหว่างตัดไม้ เพื่อที่เขาจะไม่ต้องกลับมากินอาหารเที่ยงที่บ้านให้เสียเวลา ภรรยาอบขนมปังข้าวโพดให้เขาสามก้อน แล้วชายชราก็เดินเข้าป่าไปตัดไม้ เขาตัดไม้ไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นเอง มีเด็กชายคนหนึ่ง เข้ามาด้อมๆมองๆชายชรา เด็กชายเดินตามกลิ่นของขนมปังข้าวโพดในกระเป๋าที่ชายชราแขวนไว้ที่ต้นไม้ ในที่สุดเมื่อชายชราเผลอ เด็กชายก็แอบกินขนมปังข้าวโพดของชายชราจนหมดแล้ววิ่งหนีไป เมื่อวิ่งไปได้ไม่ไกลนัก อยู่ๆก็มีเถาวัลย์เลื้อยขึ้นมาพันขาของเด็กชาย ทำให้เขาล้มลง พร้อมกับเสียงดังที่พูดด้วยความโมโห เสียงนั้นตำหนิที่เด็กชายกินอาหารของชายชราผู้น่าสงสาร นอกจากเขาต้องทำงานหนักแล้ว เที่ยงนี้เขายังต้องอดอาหารอีกด้วย เด็กชายได้ยินดังนั้นก็พูดจาเสียงอ่อยๆด้วยความรู้สึกผิด แท้จริงแล้วเด็กชายคนนี้เป็นบุตรของเจ้าป่า เขามีพละกำลังมาก ฉลาด และค่อนข้างซุกซน เจ้าป่าเห็นลูกชายของตนสำนึกผิด จึงให้เขาไปอยู่กับชายชราเพื่อทำงานชดใช้ขนมปังที่กินไปเป็นเวลาสามปี เด็กชายเดินไปหาชายชรา แล้วบอกเจตนาที่ต้องการช่วยงานชายชราเป็นเวลาสามปี ในตอนแรก ชายชราไม่ได้เอาความที่เด็กชายแอบกินขนมปังของเขา แต่เมื่อเห็นเด็กชายยืนยันว่าจะอยู่ช่วยงานให้ได้จึงยอมรับ เด็กชายช่วยชายชราตัดไม้ ด้วยพละกำลังที่มหาศาล เขาตัดไม้ได้จำนวนมากในเวลาแป๊บเดียว จากนั้นเด็กชายแบกไม้ทั้งหมดไปที่บ้านชายชรา เขาผ่าไม้เป็นซีกๆ มัดรวมเป็นกองๆอย่างว่องไว จากนั้นพวกเขานำฟืนที่ผ่าไปขายให้พ่อค้าในหมู่บ้าน และก็เช่นเคย พ่อค้าพยายามกดราคาไม้ฟืนของชายชรา แต่คราวนี้เด็กชายไม่ยอม เขาเห็นว่าราคาที่พ่อค้าให้ต่ำเกินไป จึงไม่ยอมขายให้ พ่อค้าจึงปิดประตูใส่หน้าชายชราและเด็กชาย ด้วยมั่นใจว่า อีกหน่อยทั้งสองต้องกลับมาอ้อนวอนขายไม้ฟืนให้ตน ถึงตอนนั้นตนจะกดราคาให้ต่ำลงกว่าเดิมอีก แต่ทว่าเด็กชายบอกชายชราให้ไปนั่งอยู่บนกองไม้ฟืน จากนั้นเขาก็แบกฟืนและชายชราวิ่งปรูดไปยังเมืองถัดไปอย่างว่องไว เมืองถัดไปนั้นเป็นเมืองเศรษฐีผู้มั่งคั่งเช่นกัน และเพราะเมืองนี้อยู่ห่างจากป่าไม้มาก ไม้ฟืนจึงมีราคาค่อนข้างสูง เด็กชายขายไม้ฟืนที่แบกมากองใหญ่หมดภายในพริบตา ชายชราตกใจมาก เขาไม่เคยมีเงินมากมายขนาดนี้มาก่อน เขาซื้อเสบียงและของใช้ที่จำเป็นสำหรับฤดูหนาวจากในเมืองนี้ และกลับบ้านไปอย่างมีความสุข ฤดูหนาวนี้ ชายชรา ภรรยาและเด็กชาย มีอาหารอุ่นๆกิน มีฟืนเพียงพอตลอดฤดูหนาว ผิดกับบ้านพ่อค้าที่รอแล้วรอเล่า ชายชราก็ไม่มาขายไม้ให้เขาสักที ทำให้ไม้ฟืนที่ใช้หมด เขาต้องทนหนาวและกินอาหารเย็นๆตลอดฤดูหนาว ทำให้เขาแค้นใจเป็นอย่างมาก พ่อค้าจึงคิดแผนการแก้แค้นไว้ในใจ เมื่อฤดูร้อนมาถึง ผู้คนเริ่มเตรียมพื้นที่ไว้เพาะปลูก พ่อค้าแนะนำให้ชายชราไปทำงานกับเจ้าเมือง เพราะเจ้าเมืองมีพื้นที่เพาะปลูกมาก ต้องมีงานให้ชายชราทำแน่นอน ชายชราและเด็กชายไปทำงานกับเจ้าเมืองตามคำแนะนำ แต่เจ้าเมืองผู้ละโมบกลับต้องการเอาเปรียบชายชรา เขาให้ชายชราไถพรวนที่ดินของเขา และเขาจะตอบแทนด้วยข้าวสาลีหนึ่งกระสอบ ที่ดินของเจ้าเมืองกว้างใหญ่มาก ธรรมดาไถพรวนเป็นเดือนจึงจะเสร็จ เจ้าเมืองคิดว่าชายชราไม่มีทางทนทำจนเสร็จแน่นอน และเขาจะได้อ้างว่าเพราะทำงานไม่เสร็จ เขาจะไม่ให้ข้าวสาลีแก่ชายชรา ทว่าเด็กชายบุตรเจ้าป่ากลับช่วยชายชราไถพรวนที่ดินอันกว้างใหญ่เสร็จภายในวันเดียวเท่านั้น เจ้าเมืองเสียหน้ามาก แต่เมื่อพูดไปแล้วก็ไม่อาจถอนคำพูดได้ เขาจึงให้ชายชรามารับข้าวสาลีหนึ่งกระสอบในวันรุ่งขึ้น คืนนั้น เด็กชายบอกให้ชายชราและภรรยา รวบรวมเอาผ้ามาให้เขามากที่สุดเท่าที่จะหาได้ เขานำผ้ามาเย็บเป็นกระสอบใบใหญ่ ใหญ่ขนาดที่ใส่บ้านเข้าไปได้ทั้งหลัง ในเช้าวันต่อมา เขาก็นำกระสอบนั้นไปรับค่าจ้างข้าวสาลีกับเจ้าเมือง เจ้าเมืองโมโหมากที่เห็นขนาดของกระสอบ เขาบอกกับเด็กชายว่าจะยอมให้เติมข้าวสาลีใส่กระสอบ แต่ต้องเป็นจำนวนที่คนหนึ่งคนยกไหวเท่านั้น เด็กชายรับปาก เขาเอาข้าวสาลีจากโกดังเก็บอาหารสามแห่งของเจ้าเมืองใส่กระสอบจนเต็ม และด้วยพละกำลังอันมหาศาล เด็กชายก็ยกกระสอบยักษ์กลับบ้านด้วยตัวคนเดียว เจ้าเมืองเห็นอย่างนั้นก็เป็นลมล้มตึงไปในทันที เด็กชายนำข้าวสาลีกระสอบยักษ์ไปขายได้เงินมามากมาย ชายชราและภรรยามีชีวิตที่ดีขึ้นนับแต่นั้น พวกเขาซื้อที่ดินใกล้ๆบ้าน และเพาะปลูกเล็กๆน้อยๆ ชายชราไม่ต้องไปตัดฟืนอีกต่อไป พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งเมื่อครบสามปี เด็กชายก็เอ่ยลาชายชราและภรรยา เพื่อกลับไปอยู่กับเจ้าป่าพ่อของเขา แต่เขาก็ยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมชายชราและภรรยาอยู่เสมอ นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง ชายชราผู้ทรงพลัง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราผู้หนึ่ง เขามีลูกมากพอๆกับใบไม้ที่ร่วงหล่นในฤดูใบไม้ร่วง วันหนึ่ง เขาต้มข้าวต้มให้ลูกๆของเขากิน ข้าวต้มใสเสียจนมองไม่เห็นเมล็ดข้าว ลูกๆของเขามองดูข้าวต้มหน้าตาจืดชืดนั้นพลางถามผู้เป็นพ่อว่า อาหารนี้คืออะไร ชายชราจึงแกล้งตอบลูกๆไปว่า นี่เป็นข้าวต้มเคี่ยวด้วยกระดูกปีศาจนะสิ อร่อยมากทีเดียวนะ ลูกๆเมื่อได้ยินดังนั้นก็พากันแย่งข้าวต้มมากิน โชคดีที่ชายชรามีฝีมือการทำอาหารมาก ข้าวต้มมื้อนี้แม้จะแทบไม่มีข้าวเลย แต่เขาก็ปรุงได้อร่อย ทำให้ลูกๆของเขากินด้วยความพอใจ และร้องขออยากกินอีก แต่ว่าในบ้านไม่มีอาหารเหลือแล้ว ชายชราจึงออกจากบ้านไปเพื่อหาวัตถุดิบมาทำอาหารให้ลูกๆของเขา เขาเดินไปจนเจอกับต้นแอปเปิลจึงลองเขย่าต้นแอปเปิลไปทีหนึ่ง ปรากฏว่ามีผลแอปเปิลร่วงลงมาถึงเจ็ดผล เขาหัวเราะด้วยความดีใจ พลางเหลือบไปเห็นแผ่นไม้หล่นอยู่ เขาจึงหยิบแผ่นไม้มาเขียนว่า ฟาดหนึ่งร่วงเจ็ด แล้วเอาแผ่นไม้มาแขวนห้อยคอตัวเองไว้อย่างน่าขบขัน เขาเก็บแอปเปิลใส่ถุงแล้วเดินหาอาหารต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบ่อน้ำบ่อหนึ่งก็รู้สึกเหนื่อย จึงหยุดพักและหลับไป ต่อมาไม่นานมีปีศาจตัวหนึ่งมากินน้ำที่บ่อ ปีศาจเห็นชายชราแขวนป้ายไว้ที่คอว่า ฟาดหนึ่งร่วงเจ็ด ก็รู้สึกว่าชายผู้นี้ช่างแข็งแรงเหลือเกิน ถ้าได้มารับใช้น่าจะเป็นการดี ปีศาจปลุกชายชราให้ตื่นขึ้น เมื่อชายชราลืมตาขึ้นมาเห็นปีศาจก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ทำใจดีสู้เสือ ปีศาจขอให้ชายชรามารับใช้ โดยจะให้แบกถุงน้ำใบใหญ่ที่ทำจากหนังของกระทิงภูเขา ชายชรากลัวถูกปีศาจทำร้ายจึงตอบตกลง ปีศาจจึงพาชายชรากลับไปยังถ้ำเพื่อแจ้งให้พวกพ้องปีศาจในถ้ำรู้เรื่องของชายชรา เมื่อไปถึงถ้ำของปีศาจ หัวหน้าปีศาจได้ถามชายชราว่าต้องการอะไรเป็นค่าจ้างในการทำงาน ชายชราแกล้งทำท่าไม่เกรงกลัวปีศาจแล้วตอบว่า เขาต้องการทองคำเต็มหีบเป็นค่าจ้าง แล้วเขาก็จะนั่งกลับบ้านไปบนหีบทองคำนั้น ปีศาจตนอื่นๆหัวเราะเยาะ เพราะคิดว่าชายชราไม่มีทางทำงานของพวกตนได้ หัวหน้าปีศาจโยนถุงน้ำใบใหญ่ให้ชายชรา เขาแบกถุงน้ำกลับไปยังบ่อน้ำอีกครั้ง ชายชราคิดว่าถุงน้ำใบนี้ใหญ่มาก แค่แบกถุงน้ำเปล่า หลังก็แทบจะหักแล้ว ไม่มีทางที่เขาจะแบกถุงที่ใส่น้ำเต็มกลับไปยังถ้ำปีศาจได้อย่างแน่นอน คิดได้ดังนั้น ชายชราก็คิดที่จะขุดทางน้ำไปยังถ้ำปีศาจ จะได้ไม่ต้องแบกถุงน้ำหนักๆกลับไป ชายชราขุดรอบบ่อน้ำไปเรื่อยๆ ปีศาจเมื่อรอชายชราขนน้ำกลับมาให้อยู่นานก็ไม่เห็นเขากลับมาสักที จึงได้มาหาชายชราด้วยความโมโห เมื่อเห็นเขาขุดรอบบ่อก็ถามว่าชายชราทำอะไร พอรู้ว่าชายชราจะขุดทางน้ำไปยังถ้ำก็รีบร้องห้าม บอกว่าในถ้ำมีปีศาจชราตาบอดอยู่ ถ้าขุดทางน้ำเป็นหลุมแบบนี้ ปีศาจชราตาบอดจะตกลงไปในหลุมได้ ปีศาจจึงบอกว่าจะแบกถุงน้ำกลับไปให้เอง ให้ชายชราขนฟืนจากในป่ากลับไปยังถ้ำแทนก็แล้วกัน ชายชราไปหาปีศาจอีกตนที่ทำหน้าที่หาฟืน ปีศาจมีแรงมาก โน้มต้นไม้ทั้งต้นให้ชายชราจับไว้ เมื่อชายชราจับแล้ว ปีศาจก็ปล่อยมือจากต้นไม้ ส่งผลให้ต้นไม้ดีดตัวกลับ เหวี่ยงชายชราลอยข้ามป่าไป ชายชราตกไปยังพุ่มไม้พุ่มหนึ่ง กระต่ายที่อยู่ในพุ่มไม้นั้นตกใจก็วิ่งหนีไป ปีศาจถามว่าชายชราทำอะไรอยู่ ชายชราจึงแกล้งตอบว่า เขากระโดดข้ามป่ามาจับกระต่ายตัวนั้นน่ะสิ แต่ว่ามันวิ่งเร็วเหลือเกิน ปีศาจได้ยินดังนั้นก็ตกใจ รีบวิ่งกลับถ้ำไปบอกปีศาจตนอื่นๆว่า ให้ปล่อยชายชราผู้นี้ไปเสียเถอะ เขาทรงพลังมาก เป็นอันตรายต่อพวกเราทุกคน มีปีศาจตนหนึ่งไม่เชื่อ จึงท้าประลองกับชายชรา โดยให้ชายชราเลือกอาวุธ ชายชราจึงเลือกไม้กระบอง และปีศาจเลือกแส้ พวกเขาขึ้นไปประลองบนยอดเขา ปีศาจบอกว่า ใครก็ตามที่ตีภูเขาลูกนี้จนแยกออกจากกันได้ ถือว่าเป็นผู้ชนะ ชายชราให้ปีศาจลงมือก่อน ปีศาจใช้แส้ฟาดภูเขาอย่างไร ภูเขาก็ไม่แยกออกจากกันสักที จึงให้ชายชราลองดูบ้าง ชายชราจึงให้ปีศาจหลับตา โดยแกล้งบอกว่า เขาทรงพลังมาก ถ้าปีศาจลืมตามองดูเขาใช้พลังแล้วทำให้ตาบอด เขาจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งนั้น ปีศาจได้ยินดังนั้นก็หลับตาลง จากนั้นชายชราก็ใช้ไม้กระบองฟาดไปที่หัวของปีศาจอย่างแรง ปีศาจมึนงงแล้วบอกว่า ชายชราทรงพลังจริงๆ ขนาดหลับตายังทำให้มันรู้สึกถึงพลังได้ แม้ว่ายอดเขาจะไม่แยกออกจากกัน แต่มันยอมรับในพลังของชายชราแล้ว ดังนั้นเหล่าปีศาจจึงมอบทองคำเต็มหีบ ให้ชายชรานั่งอยู่บนหีบ แล้วมีปีศาจตนหนึ่ง แบกทั้งหีบและชายชรากลับไปส่งยังบ้านของเขา ตอนที่ปีศาจเดินมาถึงหน้าบ้านของชายชรานั่นเอง ลูกๆของชายชราเห็นพ่อกลับมาก็ดีใจ วิ่งพลางออกมาตะโกนว่า พ่อพ่อจับปีศาจมาทำข้าวต้มได้อีกหรือยัง ปีศาจได้ยินดังนั้นก็ตกใจ รีบโยนหีบและชายชราทิ้ง วิ่งหนีกลับไปยังถ้ำทันที ปีศาจไปเล่าบอกพวกพ้องว่า ชายผู้นั้นและลูกๆกินปีศาจเป็นอาหาร น่ากลัวเหลือเกิน มันเกือบโดนหลอกไปเป็นอาหารเสียแล้ว และแล้วเหล่าปีศาจก็กำชับพวกพ้อง ไม่ให้ไปหาอาหารบริเวณแถวบ้านของชายชราอีก ส่วนชายชราและลูกๆ ก็มีเงินทองเพียงพอที่จะซื้ออาหารกิน ไม่ต้องกินข้าวต้มปีศาจหลอกๆอีกต่อไป ขอบคุณที่ฟังนิทานจนจบคืนนี้นะคะ ถ้าชอบบรรยากาศนิทานอบอุ่นแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆครั้งต่อไป สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ